สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News สุทินมั่นใจ เพื่อไทยได้แชมป์อีสาน แจง ทักษิณกำชับเพราะห่วง เผยวาระประชุมพรรคใหญ่ นายสุทิน คลังแสง สส.มหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมสามัญประจำปีของพรรคในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ ว่าจะมีการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อเป็นการซ่อมในส่วนที่มีการลาออก 3-4 ตำแหน่ง นอกจากนั้นก็จะมีการเลือกคณะกรรมการคัดเลือกผู้สมัครสส และจะมีเสวนานโยบายกับสมาชิกพรรคด้วยเล็กน้อย เมื่อถามถึงกรณีที่นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีกำชับ บอกให้ดูแลพื้นที่ภาคอีสานให้ได้ ในประเด็นนี้มองอย่างไร นายสุทินกล่าวว่าเป็นธรรมดา ในฐานะที่ท่านก็เป็นห่วง และในฐานะที่พรรคเพื่อไทยเคยครองพื้นที่อีสานมา ก็ไม่อยากจะให้สูญเสียไป ท่านก็คงเอาใจช่วยให้ทุกคนตระหนักถึงข้อนี้ เพราะทุกคนก็หมายที่จะชิงพื้นที่อีสานกัน เมื่อถามต่อว่า มองว่าเพื่อไทยจะยังคงครองอีสานได้เหมือนเดิมหรือไม่ นายสุทินก็กล่าวว่า คิดว่าได้ และมั่นใจว่าจะได้แชมป์ ซึ่งอาจจะได้มากกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิม แต่คิดว่าได้แชมป์แน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ